I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down.
สวัสดีครับพบกับสุดข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ขอบ้าน สื่อผู้ดีเปิดเผยลิเวอร์พูลไม่สนเซ็นสัญญาลิโอเนลเมสซี่ร่วมทัพ โดยสกายสปอร์ตนะครับสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษรายงานมาว่าสโมสรลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลล่าสุด ไม่แสดงท่าทีให้ความสนใจในการดึงตัวลิโอเนลเมสซี่กองหน้าระดับซุปเปอร์สตาร์ของบาร์เซโลนามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แต่อย่างใด โดยดาวเตะอาร์เจนตินานะครับได้แจ้งต่อต้นสังกัดแล้วว่าเขาต้องการย้ายออกจากถิ่นแคมป์นูในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากที่ประสบความล้มเหลวในซีซั่นล่าสุดรวมทั้งยังมีปัญหาอย่างต่อเนื่องกับบอร์ดบริหาร โดยสื่อในยุโรปนะครับต่างก็ยกให้เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ ปารีสแซงต์แชร์แมงอินเตอร์มิลานยูเวนตุสและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นตัวเต็งที่มีศักยภาพมากพอที่จะคว้าเจ้าของรางวัลบาลงดอร์6สมัยไปร่วมทีมได้ อย่างไรก็ตามนะครับสกายสปอร์ตรายงานมาว่าลิเวอร์พูลซึ่งเพิ่งคว้าแชมป์พรีเมียร์อังกฤษและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกใน 2 ช่วงปีหลังสุด ไม่ได้มีความสนใจในการที่จะคว้าตัวเลโอเนลเมสซี่มาร่วมทีมดังเช่นสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปเนื่องจากพวกเขาอยู่ในช่วงการรัดเข็มขัดหลังจากได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นั่นเองนะฮะ คืนอกบอสคุณได้ไปต่อหงส์แดงตัดสินใจเด็ดขาดไม่ปล่อยแข้งรายนี้ยืมตัวอีกแล้ว มีรายงานข่าวจากประเทศอังกฤษที่เปิดเผยว่าลิเวอร์พูลแชมป์สโมสรพรีเมียร์ลีกอังกฤษตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ปล่อยนักเตะรายหนึ่งของพวกเขาออกไปยืมตัวกับทีมอื่นอีกแล้ว มีรายงานข่าวนะครับว่าลิเวอร์พูลไม่มีแผนที่จะปล่อยยืมตัวฮาร์รี่วิลสันอีกแล้วในฤดูกาลหน้าและจะพิจารณาแต่ข้อเสนอซื้อขาดเท่านั้นโดยนักเตะดีกรีทีมชาติเวลส์เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับหงส์แดงลิเวอร์พูลเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วก่อนที่จะถูกส่งไปยังบอร์นมัธยืมตัวหนึ่งฤดูกาลและในขณะที่การยืมตัวกับทีมแห่งชายฝั่งทางใต้ของอังกฤษก็ไม่ถือว่าเป็นหายนะแต่เจ้าตัวนะครับได้ออกสตาร์ทแค่ 20 เกมเท่านั้นและแน่นอนว่าสิ่งนั้นก็ไม่ช่วยเขาสำหรับโอกาสในการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอภายใต้ของทีมเจอร์เก้นคล็อปเขาสามารถสร้างความประทับใจได้บ้างในบางครั้งโดยเมื่อโอกาสลงเล่นให้กับบอร์นมัธโดยเขาซัดไปถึง 7 ประตูในศึกพรีเมียร์ลีกให้กับเดอะชอรี่แต่ก็ไม่มีแนวโน้มที่จะกลับมาเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงของซาดิโอมาเน่หรือโมเมดซาลาห์ได้เลย แต่ล่าสุดทางด้านสกายสปอร์ตนะครับเปิดเผยว่าเว้นแต่จะถูกสโมสรขายออกไปวิลสันก็จะมีส่วนร่วมกับการเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ของหงส์แดงท่านี้กองกลางในวัย 23 ปีได้รับความสนใจจากสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจำนวนหนึ่งอย่างเช่นอาร์เซนวิลล่าและวูล์ฟแฮมป์ตันแต่พวกเขาก็ยังจำเป็นจะต้องเสริมแกร่งในตำแหน่งอื่นๆก่อนนอกจากนี้วิลสันก็ยังเคยใช้เวลายืมตัวกับครูอเล็กซานดราฮาวซิตี้และดาร์บี้เคาน์ตี้ ที่เขาเคยเป็นส่วนหนึ่งของทีมแฟรงค์แลมพาร์ดเกือบที่จะได้เลื่อนชั้นคืนสู่เวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแล้ว ในวัย 23 ปีกองกลางวัยนี้ยังมีเวลาที่จะทำได้ดีและประสบความสำเร็จที่แอนฟิลด์แต่เขาจำเป็นจะต้องมีฤดูกาลที่จะต้องแจ้งเกิดให้เร็วที่สุดโดยลูกทีมของเจอร์เก้น คล็อปก็ตั้งเป้าที่จะรักษาแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้แต่สโมสรอย่างเชลซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลก็มีแนวโน้มที่จะแข็งแกร่งขึ้น ดังนั้นการจะทำอย่างนั้นได้ก็ต้องอาศัยความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากลิเวอร์พูลนะครับจะต้องเจอกับอาร์เซนอลในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ในวันเสาร์ที่ 29 สิงหาคมนี้ก่อนที่จะลงป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดแรกกับทีมน้องใหม่อย่างยุงทองลีดยูไนเต็ดในวันที่ 12 กันยายน โดยหงส์แดงก็ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ในตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้พวกเขาก็ได้ผู้เล่นมาเพียงแค่คนเดียวก็คือแบ็กซ้ายชาวกรีกอย่างคอนสแตนตินอส ซามิกลาสที่จะมาเป็นแบ็กอัพของแอนดี้โรเบอร์สันในทีมแอนฟิลด์แต่สิ่งสำคัญสำหรับเจอร์เก้น คล็อปในช่วงซัมเมอร์นี้ก็คือเขายังสามารถรั้งนักเตะชั้นนำของตัวเองให้อยู่กับทีมต่อไปได้สำเร็จนะฮะ ดาบคู่สนยืมริอัน บรูสเตอร์เก็บเลเวลระดับพรีเมียร์ลีก เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคือคู่แข่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษสนใจที่จะยืมตัวริอัน บรูสเตอร์กองหน้าดาวรุ่งของลิเวอร์พูลไปเสริมแนวรุกในฤดูกาลหน้าท่ามกลางกระแสความสนใจจากอีกหลายสโมสรบรูสเตอร์นะครับถูกส่งไปให้กับสวอนซีในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพยืมใช้งานกลางฤดูกาลก่อนตอนตลาดหน้าหนาวมกราคมโดยเจ้าตัวยิงไปถึง 11 ประตูจากการลงเล่น 22 เกมที่ลงสนามให้กับสวอนซีซิตี้และช่วยให้ทีมหงส์ขาวได้อันดับไปเตะเพลย์ออฟอีกด้วย แม้ฟอร์มจะดีและแฟนบอลลิเวอร์พูลเองก็ยังเห็นเจอร์เก้น คล็อปปั้นดาวรุ่งรายนี้อย่างไรก็ตามนะครับโอกาสสอดแทรกสำรองการลงเล่นส่งแทน3ประสานในหน้าที่มีตัวหลักอยู่แล้วอาจจะไม่เพียงพอต่อความต้องการในการพัฒนาฝีเท้าของเจ้าตัวทำให้ทางเลือกในการย้ายทีมแบบยืมตัวอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของทุกฝ่ายในเวลานี้นอกจากดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วนะครับก็ยังมีอีกหลายสโมสรที่อยากได้ดาวยิงรายนี้ไปล่าตะข่ายนำมาโดยลีดยูไนเต็ดนิวคาสเซิลยูไนเต็ดฟูลแลมและคริสตัลพาเลซนะฮะสกายสปอร์ตประกาศแยกทางกับทอมโมฤดูกาลใหม่ ฟิลทอมสันนะครับตำนานนักเตะหงส์แดงลิเวอร์พูลก็ได้แยกทางกับสกายสปอร์ตแล้วสำหรับการทำหน้าที่เป็นกูรูลูกหนังในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึงทอมโมถือเป็นกูรูครับประจำทางช่องสกายสปอร์ตมาอย่างยาวนานนะครับทั้งนี้สกายสปอร์ตให้เหตุผลจำเป็นต้องลดจำนวนบุคลากรเพราะเหตุผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ผมมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยม 22 ปีกับ Sky Sports สนุกกับทุกนาทีกับผู้คนที่น่าเหลือเชื่อในรายการและผู้อยู่เบื้องหลังที่ทำให้รายการนี้มีชื่อเสียงแบบในทุกวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี Sky Save Sterling Miles Palmerson และเพื่อนร่วมแก๊งใหม่ในรายการ Soccer Saturday ทอมโมกล่าวสั้นๆหลังการแยกทางกับ Sky Sports
Love to drown.
ยังไม่แขวนถุงมือ Official ลาซิโอคอนเฟิร์มคว้าอดีตโกลลิเวอร์พูลเฝ้าเสา เปเป้เลน่านะครับอดีตนายทวารลิเวอร์พูลเซ็นสัญญามาเฝ้าเสาลาซิโอเรียบร้อยแล้ว หลังแยกทางกับเอซีมิลาน ลาซิโอทีมยักษ์ใหญ่ศึกกัลโชเซเรียอิตาลีประกาศคว้าตัวเปเป้เรน่าผู้รักษาประตูประสบการณ์สูงชาวสเปนิชมาร่วมทีมด้วยสัญญา 2 ปี เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในวันพฤหัสบดีที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมา อดีตนายทวารลิเวอร์พูลและนาโปลีกำลังจะมีอายุครบ 38 ปีย้ายมาร่วมถิ่นสตาดิโอนโอลิมปิโกแบบไร้ค่าตัวหลังตัดสินใจยกเลิกสัญญาเอซีมิลานที่เหลืออยู่ 1 ปี ซึ่งก่อนหน้านี้เรน่าก็ได้การสนใจจากเจ้าค้างคาวบาเลนเซียทีมดังในลีกบ้านเกิด แต่สุดท้ายเจ้าตัวเลือกเล่นอยู่ต่อที่อิตาลีต่อไปนะครับ ตอนนี้เรน่าเคยเฝ้าเสาให้กับเอซีมิลานไปแล้วทั้งสิ้น 13 นัด โดยส่วนครึ่งหลังของฤดูกาลที่ผ่านมาเจ้าตัวก็ย้ายไปเล่นกับอาร์เซนอลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแบบสัญญายืมตัว และสามารถช่วยทัพสิงห์ผงาดรอดพ้นจากการตกชั้นได้สำเร็จนะครับ โอ้โห ก็ยังเตะอยู่ก็ยังเล่นอยู่นะฮะสำหรับเปเป้เรน่า สื่อดังคาดการณ์ 11 ตัวจริงลิเวอร์พูลปะทะอาร์เซนอลในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ สื่อดังคาดการณ์นะครับตัวจริงของหงส์แดงลิเวอร์พูลและปืนใหญ่อาร์เซนอลที่เตรียมทันศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ โดยข่าวความเคลื่อนไหวของการแข่งขันฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์ระหว่างหงส์แดงแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลล่าสุดพบกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลแชมป์เอฟเอคัพในฤดูกาลล่าสุดเช่นเดียวกัน ซึ่งมีคิวเตะกันในวันเสาร์ที่ 29 สิงหาคมนี้ที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษตามเวลาประเทศไทยก็คือ 22.30 นาฬิกา โดยถ่ายทอดสดทางช่อง beIN Sport 2 นะครับ โดยล่าสุดลิเวอร์พูลและ Daily Corner นะฮะก็ออกมาคาดการณ์ 11 ตัวจริงของสองทีมที่จะลงสนามกันในนัดนี้นะฮะ โดยลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับมีอลิสันเบเกอร์ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โน โจโกเมส เวอร์จิล ฟานไดส์ แอนดรูว์ โรเบร์ตสัน ฟาบิโย จอร์จิโน วาเนดุม นาบีเกตา โมเมดซาลา โรเบโต เฟอร์มิโน และซาดิโอ มาเน่ ส่วนในด้านปืนใหญ่อาร์เซนอลประกอบไปด้วย เอมิเลียโน มาร์ติเนส กิเลนสเทนี ดาวิด ลุยส์ วิลเลียม ซาลิบา เฮกตอร์ ปินโยริน กรานิต ชากา บูกาเยโก ซากา วิลเลียน ปีแอร์ เอริก โอบามายอง นิโคลัส เปเป้ และอลัชชันดาลากาซัต ก็วันเสาร์ที่ 29 สิงหาคมนี้นะครับ เป็นการชิงโล่การกุศลนะฮะ นั่นนี่อาจจะเป็นอีกนัดหนึ่งที่เจเกนคล็อปของพวกเรานะครับ อาจจะ เตรียมทีมก่อนที่จะสู้ศึกกับลีดยูไนเต็ดในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ จัดเต็มที่จริงๆนะฮะ ดูจากรายชื่อแล้วนะฮะ เอาจริงมากๆในการชิงโล่การกุศลนะครับ
Is heavy, let me lay it down. Into your lap, I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your story.